รักนี้มีกรรม รักเขาเขาไม่รัก ไม่เป็นที่ต้องตาต้องใจ เจ็บช้ำรักเขาข้างเดียวตลอด เพียงเพราะเรารูปร่างหน้าตาไม่งดงาม ทำให้ไม่มีผู้ใดมาชอบมารัก ทำกรรมใดไว้หนักหนา ไปฟังกันเลยค่ะ สาเหตุของกรรมมาจากในอดีตชาติไม่เคยถวายดอกไม้ของหอม หรือของงดงามให้แก่ทางศาสนา และผู้ที่ควรถวาย เช่น ผู้มีพระคุณ ผู้อุปการะ พระสงฆ์ นักบวช เพื่อน หรือไม่รักษาความสะอาด ชอบความสกปรกรกรุงรัง ทำให้ชีวิตปราศจากสิ่งสวยงาม ชอบอยู่กับความอัปรักษ์และความสกปรก วิธีลดกรรมหรือแก้กรรม การแก้กรรมในยุคปัจจุบันมี2วิธี คือ ข้อ 1 ใช้หลักทางวิทยาศาสตร์เข้ามาช่วย เช่น ออกกำลังกาย ควบคุมอาหาร ใส่ใจเรื่องสุขภาพ จะช่วยได้ หรือทำศัลยกรรมใบหน้า ซึ่งหากทำศัลยกรรมได้ถูกต้องตามกระบวนการแพทย์ก็ไม่น่ากลัว แต่หากมีบาปกรรมมาหนุน อาจทำให้ศัลยกรรมผิดพลาดและเป็นอันตรายต่อร่างกายได้ ข้อ 2 วิธีสร้างบุญ แต่จะเป็นไปตามกฎแห่งกรรม ที่ว่ากรรมตามเวลา คือบุญชาตินี้จะไปเปลี่ยนกรรมทำให้เกิดในชาติหน้า เพราะชาตินี้ใบหน้าถูกกรรมทำให้เกิดหลอมจนคงรูป แล้วเปลี่ยนไม่ได้ ยกเว้น วิธีแรก ศัลยกรรม ซึ่งเป็นการผิดธรรมชาติ ผู้ทำต้องสามารถรับกรรม ไม่ว่าจะดีหรือไม่ดีจากการเปลี่ยนหน้าตนเอง โดยวิธีทางวิทยาศาสตร์ให้ได้ หากไม่ต้องการศัลยกรรม ให้ใช้วิธีลดกรรมและสร้างบุญใหม่ เผื่อชาติหน้าด้วย เช่น ถวายพวงมาลัย ดอกไม้สด ดอกไม้หอม ของสวยงาม และมีประโยชน์ให้แก่ศาสนา หรือเวลาจะเอาของให้ใคร ก็เอาของดีๆ สวยงามให้เขา และทำบุญบริจาคเลือด ดวงตา หรืออวัยวะร่างกายให้แก่โรงพยาบาล ขอให้ท่านโชคดี